ครับ ดอกยังไงเลย เกือบซ้ำฟ้ามือหมดแล้วแต่ละดอกพุ่นน่ะ ป๊าด งามเลยงามดีป่ะนี่ นี่ นี่ครับนี่นี่ อีกดอกงามๆครับ เห็ดกอ อืม เนี่ยโอ้ดึงหักเลยบัด ขาอยู่ขาบ่หักดอกบ่แตก งามๆครับ เห็ดไข่ดอกใหญ่ ใหญ่ๆงามๆเลยพุ่นน่ะขา ขาใหญ่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องร่วมวิถีชนบทคนอีสาน เช่นเคยครับมื้อนี้คือเก่าครับ พาพี่พาน้องเข้าดงเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ มาตามรุ่นตามเมืองครับ ว่าสิหมานบ่หมานสิได้บ่ได้เนาะครับมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดมันก็เริ่มว่ายไปแน่แล้วเนาะครับ ครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็พ้อเห็ดเผิงดอกหนึงครับ นี่ครับเป็น เห็ดเผิงใบตอง นี่ครับ ดอกงามๆเลย ดอกแรกแหกมันครับ งามๆครับ เห็ดเผิงใบตอง ครับดอกแรกแหกมันครับ ครับตามรุ่นตามเมืองกันไปยาวๆครับ เห็น เห็ดเขาไข่แล้วครับพุ่น ตัวพันหน้าวังหันเร็วเห็นอีกดอกหนึงอยู่ นะครับมันอยู่นำกันตัวอยู่กระจาย เดี๋ยวสองดอกนี้ก่อน จึงจะกลับขึ้นเดียวดอกที่ผ่านมาวังหัน ตุ่มๆอยู่ครับ มีอีกดอกหนึง ก็งามๆอยู่ครับ เพื่อนงามๆ โอ้นั่นเลี้ยวไปเห็นเห็ดกอดอกหนึ่งครับ งามๆเลยครับ ใกล้ๆกัน นี่ครับเห็ดกอ ดอกออกไปทั้งบานแน่แล้วครับ เพราะว่าเห็ดมันเริ่มสิไหวแน่แล้ว แต่ก็แข็งดีอยู่ครับ นี่ครับอยู่น้ำกันใกล้ๆกันมันๆแล้วครับ ครับเราหันอวยมาเอาดอกนี้ นี่ดอกที่ผ่านไปว่างหันโอ้ก็เป็นจังสี่ ก็แตกจังสี่ โอ้ลงเลิกแท้ ห่วย เป็นอะไรโอ้ข้าหักไม้ นี่ข้าหักไม้ครับไม่ได้ขึ้นบ่ได้ แสดงว่าดอกผ้ากลางหักไม้เลยขึ้นบ่ได้เลยนี่ เอาไปเลยครับ ผมยังแข็งดีอยู่เสียดายดอกมันแตกออก เอาครับ ครับเห็ดก่อสองดอกครับ นี่ดอกหนึ่ง มองนี่พอสองดอกเอาเอาดอกนี้ก่อนครับ ดอกไกลๆนี่แหละสักก่อน เห็ดก่อแดงๆงามๆ เราไปเอาดอกพุ่นมัน นี่ครับดอกนี่ตุ่มๆอยู่ อีกดอกครับ เห็ดเขาจี้เห็ดหวานเห็ดแสบครับ ครับเห็ดเขาจี้ หลังก็เป็นแนวนี้แหละครับแตกๆแนวนี้แล้ว ออกเหลืองๆเนี่ยครับ ของหวานของแสบเลยครับนี่ เห็ดเขาจี้ บางคนเอิ่นเห็ดเกียเห็ดเกลือ ตุ่มๆ ปาดมึงเนี่ยพี่น้อง มึงมึงมึง อยู่น้ำกันลองซ่องอยู่นี่ไหมนี่ไหม เดี๋ยวมาแต่ไกลๆนึกว่ามันเห็ดหยัง ย่างเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจังหัวเป็นเห็ดไข่พี่น้องมึงมึงมึงครับ ดอกยังไงเลย เกือบซ้ำฟ้ามือหมดแล้วแต่ละดอกพุ่นน่ะ ปาด งามเลยงามดีป่ะนี่ นี่ล่ะ นี่ครับนี่นี่ นี่นี่สองดอก พุ่น ทางนี้มันย้อนแสงครับมึงทางนี้มึงทางนี้ มันหันย้อนแสงแห้ง ปาดเหลือง บานเถลออยู่ โอ้ยแตกหมดหรอ ขาแข็งดีครับ นี่แหละครับสามดอก อยู่น้ำกัน อ้าวหมานหมานครับหมานหมาน เพิ่นสามดอก ใส่เกือบเต็มตาตน หมานแล้วครับหมานแล้ว เก็บเอาเห็ดมันปูกันครับจักหน่อย ดอกงาม หลายๆครับเห็ดมันปูผ่านมามีแต่หมู่บักใหญ่ๆแต่ว่า เห็นอันหม่องหมู่นี้หม่องนี้เห็นดอกใหญ่แห้ง เลยสิเก็บเอาครับ ธรรมดาย่างผ่าน ตัวนี้มันดอกใหญ่แห้ง มึงดอกครับ มึงจุ่มนี่นะ เป็นกอเลย พุ่น เป็นกอเลยครับใหญ่ครับ เห็ดมันปู กันพองามๆแบบนี้เอาอยู่ อยู่หม่องเดียว ตัวที่ผ่านมานี่หมู่บักใหญ่เลย สามดอก ดอกนี้ขาสีชมพู ครับดอกนี้ขาสีชมพูนี่สิออกเฟือนออกเฟือนเนี่ยครับ ก็สิเอาไปหนึ่งหนึ่งก้อนนะครับ หนึ่งน้ำเฟือนออกจึงจะมาเห็ดกิน ตัวขาสีขาวนี่เอาไปเห็ดกินได้เลยนะครับ ระโงกเหลืองดอกหนึ่งครับ ก็ไข่ พี่อีกดอกหนึ่ง นั่นนี่แล้วก็นี่ตุ้มๆ อีกดอกหนึ่งครับ งามๆ ตุ่มๆเลย กลัวสิพอครับ ผลไปครับอีกดอกหนึ่งอยู่ทั้งผล อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ห้อยแมงจอกิน ครับงามๆเลยครับ โอ้ดอกใหญ่ครับ พอแต่เห็ดไข่เลยครับมื้อนี้ อืม ขาช่วงล่างเปียกน้ำ ตัดออกครับช่วงนี้ เอาแต่หมองเอาได้ครับ แข็งอยู่ครับ ดอกบานอีก เห็ดผึ้งใบตอง เห็ดกอครับ โอ้ดินจนว่าแห้ง นี่ก็ตุ่มๆอีก มื้อนี้เห็ดออกห่างแห้งครับ กว่าสิพอแต่ละดอก หายากเติบอยู่ครับมื้อนี้ ป่าก็มาป่าเก่าเมื่อวานนี่แหละครับ มีอีกดอกตุ่มๆสามดอกเห็ดไข่ตุ่มๆสามดอก กำลังสิเกิด สองพุ่น อีกตุ่มหนึ่ง มานี่หักแล้ว สามตุ่มครับเห็ดไข่ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดกอ กอแดงหน่อย ตุ่มๆงามๆครับ แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง ใกล้ๆกัน อีกดอกตุ่มๆ อ๋อนี่ยังพออยู่ครับตุ่มๆอยู่หม่องเดียวกัน กำลังเป็นตุ่มขึ้น อีกดอกงามๆครับ เห็ดกอ ดอกนี้ตุ้มน้อยครับ ก็อีกดอก ครับกำลังย่างหาทางออกกับพ่อไปเรื่อยๆอยู่ครับ พอได้เก็บนำทางไปเรื่อยๆอยู่ครับ ขาย่าง กลับพ้อเห็ดปวก มีสามดอกครับ คือมีหน่อยดอกเดี๋ยวบุญ ลักษณะนี้เห็ดปวกขาดำแล้วครับ ดึงง่ายอยู่หม่องนี้ ก็นี่ดอกนึง นี่อีกสองดอก ทั้งหมดหมู่นี้ได้ ห้าดอก ครับมื้อนี้ผมก็พ้อเห็ดหน้าแหล่ มื้อนี้ผมก็พ้อเห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกนี้งาม นี่เห็ดหน้างัวเห็ดไข่น้อยเนาะมันก็คักก่อน เห็ดหน้างัวครับดอกใหญ่ๆครับ ครับพอนำทางออกเรื่อยๆครับ ย่างออกไปหารถก็พอนำทางไปเรื่อยๆ แนวบ่ได้ย่างนำทางนะครับย่างบูป่าไปนะครับ ผึ้งขาลายครับ ผึ้งแง่ ครับอยู่เป็นหมู่เลยหม้องนี้ อยู่ไกลๆกัน ก็มี สิได้ออกจากป่าเป็นบ่ล่ะครับแนวนี้พ้อไปเรื่อยๆอยู่นี่ โอ้ยดอกหัก นี่ หักอีกแล้ว ครับเห็ดก่อด้วยครับ กำลังตุ่มๆมันสิได้ออกจากป่าเป็นบ่ล่ะครับนี่ พอไปเรื่อยๆอยู่ครับอันนี้เห็ดไข่ดอกงามๆเลยครับ ขาวจนพูน อยู่ อืม เนี่ยโอ้ดึงหักเลยบัด ขาอยู่ขาบ่หักดอกบ่แตก งามๆครับ เห็ดไข่ดอกใหญ่ ใหญ่ๆงามๆเลยพุ่นน่ะขา ขาใหญ่ครับ เอ้ย สิฮอดรถง่ายบ่น้อบ้านนี้ย่างบูป่าพาดง มาก็พอเห็ดเรื่อยๆอยู่ครับ นี่เด้ดอกหนึ่ง ดอกนี้อยู่ในปานใดก็แนมไปพออยู่ งามๆใกล้สิฮอดรถแล้วครับ ใกล้สิได้กลับบ้านแล้ว นะครับ มื้อนี้ก็มาช่วงบ่ายคือเก่าครับบ่ายโมงครึ่งจังได้มาเนาะครับมื้อนี้ ก็ถือว่าหมานแน่อยู่ครับ แต่ว่าก็หายากอยู่เลยครับเพราะว่าเห็ดมันใกล้วายแล้วครับ ก็พอได้แกงใหญ่หนึ่งแล้วครับก็สิกลับแล้วครับป่านนี้ นะครับ สิกลับแล้วครับ ครับนี่คือผลงานมื้อนี้ครับหมานอยู่ครับ มื้อนี้มาบ่ายโมงครึ่งคือเก่าครับตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งแล้วครับ ก็สิได้เวลากลับแล้วเนาะครับก็ได้เครื่องกระตาได้แกงใหญ่หนึ่งพอแล้วครับ ครับก็ถือว่าหมานอยู่เลยครับซ้ำนี่ครับเพราะว่าเห็ดมันเริ่มวายแล้วเริ่มหายากแล้วครับ หรืออาจสิเป็นบางป่าก็บ่จักเนาะครับเพราะว่ามื้อนี้มาก็ถือว่าหายากแน่อยู่ครับ แต่ก็ถือว่าหมานอยู่เลยครับ เห็ดเริ่มวายก็ถือว่าหมานอยู่ได้ซ้ำนี่ครับ นะครับไปครับกลับบ้านบ้านครับ ครับสรุปแล้วมื้อนี้ครับ ผลงานมื้อนี้ครับถือว่าหมานอยู่ครับ น่าพอใจอยู่ครับดอกเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆครับ แต่เห็ดก็เริ่มวายแล้วเนาะครับเริ่มหายากแล้วนะครับ เห็ดเริ่มวายแล้วได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ เห็ดไคก็ดอกงามๆ ดอกถือว่าดอกงามอยู่ครับเห็ดไคนะครับ เห็ดก่อแดง เห็ดนาแลนะครับ ส่วนมากจะได้เห็ดก่อนะครับจะได้เห็ดก่อแดงนะครับ กับเห็ดไคนะครับ ส่วนมากนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนสิจบนะครับก็ขอฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ